ค่ะ มาต่อกันที่หัวข้อที่ 2 เลยนะ หัวข้อที่ 2 ก็คือจะเป็นหัวข้อของอนุพันธ์อันดับสูงก็คือเริ่มตั้งแต่ diff ครั้งที่ 1 diff ครั้งที่ 2 ไปจนถึง diff ครั้งที่ n เลย เรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ อันนี้โจทย์บอกว่าให้หา อันนี้ก็คือ diff ครั้งที่ 4 เมื่อ diff ครั้งที่ 4 ของ y เมื่อ y เท่ากับ 5x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 2 บวก 1 เรามาเริ่มทำกันเลยนะ อันนี้ diff ครั้งที่ 1 ของ y ก็จะเท่ากับ diff ของ 5x กำลัง 4 บวก 2x กำลัง 2 บวก 1 อันนี้เรากระจาย diff เข้ามาเลย ก็จะได้เป็นตัวเลข เอาดึง 5 ออกมาก็จะได้เป็น 5 diff x กำลัง 4 บวกด้วยตัวนี้ก็ดึง 2 ออกมาได้ก็จะได้เป็น 2 diff x กำลัง 2 แล้วก็ตัวสุดท้าย diff ของ 1 ก็คือ diff ค่าคงที่ก็คือจะได้ 0 ก็ไม่ต้องเขียน ก็จะได้เท่ากับ 5 คูณด้วย diff x กำลัง 4 ก็จะได้ 4x กำลัง 3 ก็บวกด้วย 2 diff x กำลัง 2 ก็จะได้ 2x ก็จะได้เท่ากับ 20x กำลัง 3 บวก 4x ต่อมา diff ครั้งที่ 2 ของ y ก็จะได้เท่ากับ diff ของ diff อันดับ 1 เมื่อกี้ที่เรา diff ไป เราก็แทน diff ครั้งที่ 1 ไปได้เลย ก็จะได้เป็น diff ของ 20 x กำลัง 3 บวกด้วย 4x แล้วก็กระจาย diff เข้าไปอีกเหมือนเดิม ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ 20 เราดึงออกมาด้านหน้าเลยนะ ก็จะได้เป็น 20 diff x กำลัง 3 บวกด้วย 4 diff x ก็จะได้เท่ากับอันนี้ 20 คูณ diff x กำลัง 3 diff x กำลัง 3 ก็จะได้ 3x กำลัง 2 ก็จะได้ 20 คูณด้วย 3x กำลัง 2 แล้วก็อันนี้บวกด้วย 4 diff x x เดียวก็จะเหลือ 1 ก็บวก 4 ก็จะเท่ากับ 60x กำลัง 2 บวก 4 ทีนี้ diff อันดับ 3 ก็จะได้เท่ากับ diff ของ diff อันดับ 2 เมื่อกี้ที่เราหาไว้แล้ว ก็จะได้เท่ากับ diff ของ 60x กำลัง 2 บวก 4 ทีนี้ก็เหมือนเดิมกระจายเข้าไปเลย อันนี้ diff 60x กำลัง 2 ดึง 60 ออกมาก่อน แล้วก็ diff x กำลัง 2 ได้ 2x ก็เขียน 2x ไปเลย แล้วก็ diff ค่าคงที่ diff 4 ก็จะได้ 0 ก็แสดงว่าอันนี้ก็ได้เป็น 120x ต่อมา diff ครั้งที่ 4 อันนี้คือที่โจทย์ถามนะ ก็จะได้เป็น diff ของ diff ครั้งที่ 3 ก็คือแทนตัวที่เราหามาเลย อันนี้พี่ลืมเขียนกำลัง แบบนี้ ก็จะได้เท่ากับ diff ของ 120x diff 120x ก็จะได้เท่ากับ 120 diff x diff x ก็คือเท่ากับ 1 ก็คือตอบ 120 เลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปเลยนะ ข้อต่อไปให้ฟังก์ชัน f(x) มาเท่ากับ x ยกกำลัง 1 ลบ 2x แล้วให้หา diff ครั้งที่ n ของฟังก์ชัน f(x) นะ ก็คือเราจะต้องไล่รูปแบบตั้งแต่ครั้งที่ 1 ไปจนถึง เราอาจจะทำ3ครั้งหรือ 4 ครั้งก็ได้เพื่อดูว่าไอ้ฟังก์ชันที่เรา diff เนี่ยมันไปในรูปแบบไหน เรามาลองทำกันเลยนะ diff ครั้งที่ 1 ก็จะได้เท่ากับ อันนี้ diff ของ e กำลัง 1 ลบ 2x ทีนี้อันนี้มันไม่ใช่ x ตัวเดียวเราก็จะมองตัวเนี้ยเป็นไส้ ก็จะได้เท่ากับ diff e กำลังสี่เหลี่ยมก็ได้ e กำลังสี่เหลี่ยมก็คือ1ลบ 2x แล้วก็ diff ไส้ก็คือ diff ของ1ลบ 2x ทีนี้ตรงนี้จะได้เท่ากับ e กำลัง1ลบ 2x diff 1ลบ 2x ตรงนี้กระจายเข้ามา diff ของ 1 จะได้เท่ากับ 0 แล้วก็ diff ของอีกตัวนึงเลย diff ของลบ 2x ก็เอาลบออกมาก่อน เอาลบ 2 ออกมา แล้วก็ diff x ก็คือ 1 ก็แสดงว่าคูณลบ 2 ทีนี้มา diff ครั้งที่ 2 ก็จะเท่ากับ diff ของครั้งที่ 1 เมื่อกี้ถูกไหม ก็คือเอาตัวเนี้ยมาแทนได้เลย ก็จะเป็น diff ของ e กำลัง1ลบ2คูณด้วยลบ2ทีนี้อันเนี้ยคูณอยู่เป็นค่าคงที่เราสามารถดึงค่าคงที่ออกมาด้านหน้าได้ ก็จะได้เท่ากับลบ2คูณด้วย diff ของ e ยกกำลัง1ลบ x ลบ 2x เราจะเห็นว่าตัวเนี้ยเมื่อกี้อะตัวนี้เราหามาแล้วครั้งหนึ่งก็คืออันนี้เลยจะได้คำตอบเท่ากับอันนี้เลย ก็แทนเข้ามา ก็เป็นลบ2คูณด้วย e ยกกำลังลบ1 e ยกกำลัง1ลบ 2x คูณด้วยลบ2เห็นว่านี่เป็นลบ2เหมือนกัน ก็จับเป็นทำเป็นกำลังเลยนะ ก็เท่ากับลบ2ทั้งหมดกำลัง2คูณด้วย e ยกกำลัง1ลบ 2x ทีนี้ลอง diff ดูอีกสักครั้งก็คือ diff ครั้งที่ 3 ของฟังก์ชันนี้ ก็จะเท่ากับ diff ของครั้งที่ 2 เมื่อกี้จะได้เป็นลบ2ทั้งหมดกำลัง2คูณอยู่กับ e กำลัง1ลบ 2x ก็จะได้เท่ากับอันนี้เป็นค่าคงที่ลบ2ยกกำลัง2เป็นค่าคงที่ก็ดึงออกมาด้านหน้าเลย ก็ได้เป็นลบ2กำลัง2 diff อยู่กับ e กำลัง1ลบ 2x ก็เมื่อกี้ตัวนี้เราหาไปแล้วอีกเหมือนกัน ก็คือตัวนี้เลย เอามาแทนได้เลยนะ ก็คือจะเท่ากับ อันนี้จะเห็นว่ามีลบ2อีกแล้ว ก็รวบเป็นลบ2กำลัง3เลยนะ คูณด้วย e ยกกำลัง1ลบ 2x ทีเนี้ยเราก็จะเห็นรูปแบบมาแล้วว่าพอเรา diff ครั้งที่1ตรงเนี้ย ไอ้ลบ2ตรงเนี้ยมันก็ยกกำลัง1ถูกไหม แล้วพอ diff ครั้งที่2ลบ2ตรงเนี้ยก็ยกกำลัง2ตามแต่ตัวหลัง ตัวเนี้ยยังคงเหมือนเดิม พอ diff ครั้งที่3ตัวเนี้ยก็ยกกำลัง3แล้วตัวนี้เหมือนเดิม แสดงว่าถ้าเรา diff ครั้งที่ n ของ x เนี่ยเราก็จะได้อันนี้ลบ2มันจะเห็นว่าลบ2กำลังอ่ะมันไปตาม diff ครั้งที่ของเราเลยถูกไหม ก็จะได้เป็นลบ2ยกกำลัง n แล้ว e ตัวเนี้ยมันจะเหมือนเดิมตลอด ตั้งแต่เรา diff ครั้งที่1ครั้งที่2หรือครั้งที่3มันก็ยังคงเป็นตัวเนี้ยเหมือนเดิม ก็เขียนมาเลย แสดงว่าตัวนี้ไม่เปลี่ยน ก็จะได้ diff ครั้งที่ n ของฟังก์ชันนี้ก็เท่ากับลบ2กำลัง n คูณ e ยกกำลัง1ลบ 2x ค่ะ